สวัสดีครับชาว Seed นะครับวันนี้เนี่ยผมมากับวงใหม่แล้วนะฮะแนะนำตัวเองเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม เอ่อแนะนำชื่อหรือแนะนำวงครับ
วงครับวง
อ๋อพวกเราเอ่อ Miraculous นะครับ
ครับ
ครับ
ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ผมชื่อโสธิระจิงกดีชัยฤทธิชัยครับ
ครับจักรพันจิตใจทองขาวครับ
ครับ
ภควัตเต้ตันสกุลครับ
ครับผมนะฮะ Miraculous ครับเป็นเพลงสไตล์ไหนครับ
เอ่อเป็นเป็นเพลงอิเล็กทรอนิกส์ครับ แล้วก็
แรปบนอิเล็กทรอนิกส์
อ่าแรปบนตัวเพลงอิเล็กทรอนิกส์
เป็นแรปบนอิเล็กทรอนิกส์เลย
เป็นการแรปอะครับ แต่ก็ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แบบจ๋ามากอะ
แบบ Lady Gaga เงี้ยเหรอหรือว่าแบบ แอล เอ็ม เอฟ เอ โอ หรือว่าเป็นยังไงครับ
เป็นแบบเราอะครับ
เป็นแบบ Miraculous
อืม
ครับ
นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีผลงานให้เห็นอยู่นะฮะว่าจะอาจจะอยู่กับแบบเลเก้บ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ก็คือเป็นกลับมาเป็นแรปอีกครั้ง
ครับ เราก็แรปมาเรื่อยๆนะ
เอาเหรอ
เราก็อยู่บนพื้นฐานการแรปแค่เราเปลี่ยน เปลี่ยนจากแรปบนฮิปฮอปไปเป็นแรปบนเรกเก้
ครับ
อืม
แล้วก็เริ่มมาแรปบนอิเล็กทรอนิกส์บ้าง
อ่า
อ่า
นะครับ ที่มาที่ไปของ Miraculous เป็นยังไงมายังไงครับถึงมารวมตัวกันได้ครับ
ปกติก็รวมตัวกันอยู่แล้วฮะ
ครับ
เพราะว่าเป็นสมาชิกเก่าไคโจ
อ๋อ
นะ
ครับ
แล้วเขาก็
เราเราก็มา
เชิญออกยื่นซองขาวมา
อืมครับคุณพูดถึงช่วงนี้คุณพูดถึงบทความนี้เรื่อยๆนะอะไรไงต่อ
ยื่นซองขาวมา เราเราก็ก็เราก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วฮะเราก็
อ่าครับ
คือจริงๆอันนี้เราก็ทำกันเล่นๆตั้งแต่ตอนไคโจแล้วฮะแต่พอเขาเชิญออกเราก็จริงจัง
อ๋อครับ อืมก็เลยเกิดมาเป็น Miraculous ขึ้น
ครับ
นะครับก่อนหน้านี้ก็เห็นอยู่ว่ามีซิงเกิลก่อนหน้านี้มาแล้วผมเคยได้ยินชื่อ Miraculous มาก่อน
อ่าฮะ
อืม
จริงๆออกอัลบั้มมาแล้วครับตอนนั้น
อัลบั้มมาเลยหนึ่งอันนะครับ
ใช่แต่เป็นอัลบั้มที่ เราทำจริงจังอะครับ แต่ว่าไม่ได้โปรโมทจริงจัง ไม่ได้ขายจริงจังอะไรประมาณนั้น
ครับ คราวนี้ก็เลยมาเป็นถือว่าเป็นซิงเกิลใหม่เลย
ฮะ
นะครับซิงเกิลนี้ชื่อว่า
แผ่นดินพ่อฮะ
ครับแล้วเห็นเขียนด้วยว่าอัลบั้มเพลงปลุกใจ
ใช่ครับ
นี่คือชื่ออัลบั้ม
ใช่ครับ
ตอนนี้อัลบั้มนี้วางขายแล้วหรือยังครับ
ยังครับกำลังจะเร็วๆนี้ประมาณกลางเดือนหน้า
ครับ
หรือไม่ก็ต้นเดือนพฤศจิกาอะไรเงี้ยครับ
ครับแต่ก็ส่งเพลงนี้มาก่อนให้เพื่อนตกมั้งไหม
ก็ลองหันถามทางนู้นดูครับอ่า
เออ แผ่นดินพ่อครับเพลงนี้เป็นยังไงสไตล์ไหนครับ
ก็อ่าก็เป็นเป็นดนตรีแบบที่บอกครับเป็นอิเล็กทรอนิกส์ผสมฮิปฮอปแล้วก็มีอ่าอ่า มีการแรปบนดนตรีนั่นนะครับ
ครับ
แล้วก็มีอ่าใครอ่ะเพื่อนดีถั่วแบ็กนัทนะครับมาช่วย
อ่าแบ็คนัท
อ๋อ
ร้องด้วยท่อนหนึ่งมา featuring
เพื่อนเก่าเพื่อนแก่
ใช่
ครับอืมครับ
ครับ
และนอกจากนั้นนะครับผมนะฮะเพลงนี้อ่ะคุณครับ
ครับ
มีส่วนร่วมอะไรในเพลงนี้หรืออัลบั้มนี้บ้างครับ
อ๋อผมก็ช่วยอ่าผม
ช่วย
ทำทำดนตรีอะครับแล้วก็แรปนิดหน่อยฮะ
ครับผม
อ่าฮะ
นะฮะก็
คือจริงๆวงนี้มีห้าคนฮะ มีพี่โอ๊คกับตินติน
อืม
แต่พี่โอ๊คกับตินตินพอดีติดธุระไม่ได้มา
ติดธุระ
คือหลักๆจะเป็นนะครับจักเต้แล้วก็ผมร้อง
โอเค
แล้วก็เล่นคีย์บอร์ดกัน
อืม
ครับ
แล้วก็พี่โอ๊คเล่น percussion ไฟฟ้ากับตินตินเล่นเบส
เวอร์ชันไฟฟ้า แต่ไม่มีกลองนะฮะเปิดเป็น
ฮะ
อ๋อ
แซมเหมือน DJ เอาครับ
อ๋อนะครับอันนี้ก็
ครับ
เล่นแซม
เลยก็มีความเป็นเหมือนกับเป็น DJ เป็นอิเล็กทรอนิกส์มาด้วยนะครับ
ครับ อ่าครับนั่นแหละครับ
นะฮะอยากให้ฝากครับถึงเพลงนี้นะฮะเชิญฝากกับชาว Seed ได้เลยครับ
ก็ ผมอยากฝากเรื่องจิตสำนึกคนไทยนะฮะผมว่าคนไทยลืมพ่อหลวง ของเราไปนะฮะ เอ่ออยากให้เทิดทูนกษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์นะฮะการที่เป็นแผ่นดินได้ การที่เรามีชาติการที่เรารวมเลือดเนื้อเป็นประเทศไทยได้ เอ่อเพราะบรรพบุรุษเรานะฮะ ครับ
แล้วเพลงก็เลยเป็นเนื้อหาในเพลงนี้ด้วย
อืม
นะครับ
เอ่อ อยากฝากเรื่องนี้ผมถึงทำเพลงนี้อะฮะผมอยากฝากเรื่องนี้ผมเลยทำเพลงนี้เพราะผมไม่ใช่คนที่จะไป
อ๋อ
ไปตะโกนข้างถนนแล้วคนมาฟังได้ผมก็
ครับ
อยาก
มีหน้าที่ทำผ่านเพลง
สร้าง อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ โอเคนะฮะและสำหรับใครนะครับที่อยากจะติดตามนะครับผลงานหรือว่าอัปเดตสามารถติดตามได้ที่ไหนครับ
ทางนี้นะครับ
อ่าทางนู้น
ฝ่ายอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อ Facebook ครับ Facebook Facebook ก็เข้าไปพิมพ์คำว่า Miraculous เลยครับ M I C U อ่ะ M I R A C U L U L O U S
เอออย่าโลกสิ
ครับ นึกไม่ทัน นึกไม่ทัน
นะฮะ
เอาใหม่ พี อาร์ ใหม่ พีอาร์
เอาใหม่ M I R A C U L O U S
อ่า
ครับผมนะฮะก็ดูอัปเดตได้ต่างๆนานานะครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ ขอบคุณคุณบาส
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ครับขอบคุณเพื่อนๆนะฮะ
Seed ครับ